คุณผู้ชมคะในปี 2558 นี้นะคะที่ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะวันนี้ทุกหน่วยงานนะคะเตรียมการแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะคะหนึ่งหน่วยงานที่สำคัญที่ทำหน้าที่ในการดูแลสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของคนไทยทั้งประเทศนั่นก็คือการประปาส่วนภูมิภาคค่ะแน่นอนว่าเมื่อเปิดสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนความต้องการในการใช้น้ำนั้นต้องมีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะจะมีแผนการในการรับมือและมียุทธศาสตร์อย่างไรวันนี้ดิฉันพูดคุยกันกับคุณรัตนากิจวรรณผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะเตรียมการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะคะในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคเองมีแผนการรับมือยังไงบ้างคะ
ค่ะต่อการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยนะคะจริงๆเรามี10ประเทศเนี่ยในส่วนทั้ง10ประเทศเลยจะถือว่าเป็นฐานเศรษฐกิจที่ใหญ่ มากของโลกเลยนะคะเพราะมันจะเป็นฐานการผลิตร่วมกันนะคะแล้วก็มีการถ่ายเทถ่ายโอนทั้งแรงงานทั้งวัตถุดิบทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ยนะคะในส่วนของประเทศไทยเองเราก็ต้อง จำเป็นจะต้องเตรียมความพร้อมนะคะทั้งเรื่องของนโยบายรัฐบาล ทุกด้านนะคะในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคเองก็จะต้องมีแผนรองรับเพื่อบูรณาการกับแผนของประเทศนะคะว่าในด้านของสาธารณูปโภคพื้นฐานเนี่ย จะต้อง บูรณาการให้สอดคล้องกันยังไงอะค่ะ
ค่ะนะคะเห็นบอกว่าทิศทางขององค์กรนะคะมีการจัดทำเป็นแผนยุทธศาสตร์เลยด้วยใช่ไหมคะ
แผนยุทธศาสตร์เนี่ยเราจะเน้นหนักเรื่องของการระบบผลิตจ่ายน้ำแล้วก็บริการที่เป็นเลิศนะคะในส่วนนี้เองเนี่ยเราจะกำหนดแผนของเราเนี่ยว่า จะรองรับการความต้องการใช้น้ำที่เพิ่มมากขึ้นได้อย่างไรนะคะในส่วนของการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจเปิด AEC เองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของพนักงานเราเองเราก็มีการเตรียมการนะคะว่าตรงนี้ต้องให้พนักงานตระหนักรู้ในเรื่องของการเปิดประชาคมอาเซียนนี้นะคะแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมว่าโอกาสของทางธุรกิจของเราเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ว่าจะเตรียมตัวอย่างไรที่จะเข้าสู่อาเซียนให้ได้นะคะ
อืม
ในส่วนของพนักงานเองภาษาอังกฤษเนี่ย
อืม
หรือว่าภาษาของประเทศเพื่อนบ้านเองเนี่ยนะคะเราก็ให้มีการเรียนรู้กันนะคะเพื่อที่จะให้
ค่ะ
บริการการใช้น้ำได้อย่างดีที่สุดนะคะในส่วนของเรื่องการให้บริการที่รวดเร็วอะไรเงี้ยมีการวางยุทธศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับไอทีนะคะเพื่อให้การบริการของเรารวดเร็วแม่นยำแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นนะคะในส่วนนี้การบริการของผู้ใช้น้ำก็จะได้รับ
อืม
ความพึงพอใจมากขึ้นนะคะ
อืม
ในส่วนของกฎระเบียบข้อบังคับเอง
ค่ะ
เราก็จะต้องมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะตรงนี้เองเนี่ย มันจะต้องสอดรับนะฮะหลายภาษาต้องเรียกว่าต้องเป็นอินเตอร์พอสมควรนะคะในส่วนของยุทธศาสตร์ทั้งหลายแหละที่บอกพูดถึงนะเนี่ย
ค่ะ
4-5 ยุทธศาสตร์เนี่ยนะคะตรงนี้เองมันจะต้องสอดรับกับยุทธศาสตร์ใหญ่ของการประปาส่วนภูมิภาคด้วยว่าหลังจากนั้นแล้วเราจะต้องมีการปรับปรุงขยายในส่วนของ แผนของเราอย่างไรนะคะซึ่งเรามีแผนพัฒนานะคะตามแผนพัฒนาของเราปี 56 ถึง 59 เนี่ยในส่วนที่สอดรับกับ AEC นะคะเรามีโครงการอยู่ประมาณ 66 โครงการ วงเงินประมาณ 27,000 ล้านบาทนะคะตรงนี้ เป็นส่วนหนึ่งของแผนการลงทุนเพื่อพัฒนาประเทศของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะปี 56 ถึง 59 เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งจาก 110 โครงการ 46,000 ล้านถ้ารองรับ AEC เราจะมีประมาณ 66 โครงการ 27,000 ล้านนะคะตรงนี้เองเนี่ยเราจะดูว่าเขตเศรษฐกิจที่เป็นจุดผ่านแดนทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะเพราะว่าพอ AEC เปิดปุ๊บเนี่ยมันจะมีจุดผ่านแดนทั้งหมดเนี่ยประมาณ 93 แห่งนะคะตรงนี้จุดแต่ละจุดเนี่ยผ่านพื้นที่บริการของการประปาส่วนภูมิภาคอย่างไรเราก็ต้องเตรียมการรองรับนะคะให้มีการเติบโต ถ้าเศรษฐกิจเติบโตอย่างนี้แล้วเนี่ยการที่สาธารณูปโภคพื้นฐานเรารองรับได้ไหมนะเราจะต้องดูส่วนนี้
ค่ะ
เป็นอย่างดีค่ะ
นะคะพูดถึงเรื่องของการจ่ายน้ำค่ะท่านผู้ว่าค่ะว่าในส่วนของการจ่ายน้ำเองนั้นนะคะเรามีแผนการผลิตการจ่ายน้ำทุกวันนี้เพียงพอต่อความต้องการด้วยไหมคะ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะเราจะมีแผนที่จะดูแลอยู่แล้วว่าเราจะต้องมีการปรับปรุงขยายเนี่ยนะคะมีการลงทุนในการปรับปรุงขยายระบบประปาของเราเนี่ยให้รองรับไป
ค่ะ
10 ปีข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะต้องดูว่ากำลังผลิตเต็มหรือยังเกินกว่าที่จะรองรับความต้องการได้แล้วหรือยังนะคะเราก็จะลงทุนเพิ่มเติมนะคะการลงทุนของเราเองเนี่ย
ค่ะ
ปีหนึ่งปีหนึ่งเราลงทุนประมาณ 20,000 ล้านนะคะ โดยที่แหล่งเงินทุนของเราเนี่ยมีประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองที่เป็นเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเนื่องจากว่ามีบางพื้นที่ที่ ขาดทุนนะฮะคือแบบถ้าไปลงทุนแล้วไม่คุ้มค่าทางการเงินเนี่ยเราก็จะอาศัยเงินจากรัฐบาลช่วยเหลือนะคะก็ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์จาก 20,000 ล้านนี่นอกนั้นเนี่ยการประปาส่วนภูมิภาคต้องใช้เงินรายได้หรือเงินกู้ของการประปาส่วนภูมิภาคลงเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะรองรับเยอะค่ะ
ค่ะดังนั้นถึงแม้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคนะคะจะมีความพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะผลิตแล้วก็จ่ายน้ำให้กับประชาชนทั่วไปได้ใช้แต่ว่าเรื่องของการที่จะประหยัดการใช้อย่างรู้คุณค่าอันนี้ก็สำคัญที่จะต้องบอกกับประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะจริงๆแล้วประชาชนเนี่ยก็เข้าใจว่า น้ำเนี่ยนะคะปริมาณเพียงพอนะคะแล้วก็หาได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกจะไม่ค่อยเน้นเรื่องของการประหยัดน้ำเท่าไหร่นะคะก็ต้องขอความร่วมมือกับประชาชนนิดนึงเพราะว่าต้นทุนของการจัดหาน้ำมาเนี่ยนะคะยิ่งภาวะโลกร้อนเนี่ยนะคะภัยแล้งพอภัยแล้งก็ไม่มีน้ำ
ค่ะ
แหล่งน้ำดิบของเราเนี่ยกว่าจะชักมาบางทีไกลนะฮะ ลงทุนเนี่ยต้องใช้เงินเยอะวางท่อ ลากน้ำดิบมาเนี่ยนะคะอาจจะเข้าใจว่าแบบโอ้ยน้ำมีอยู่ทั่วไปนี่หาง่ายต้นทุนถูกมากเลยราคาค่าน้ำก็ถูกใช้กันใหญ่เลยอะไรเงี้ยนะคะก็ฝากวิงวอนว่าขอความร่วมมือจากประชาชนนะคะว่าช่วยกันประหยัดน้ำนะคะเพราะจริงๆแล้วต้นทุนของการประปาก็คือต้นทุนของประเทศชาติเหมือนกันค่ะ
ค่ะท้ายที่สุดนี้นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะคะจะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะหรือว่ามีเรื่องราวต่างๆค่ะที่จะได้แจ้งกับการประปาส่วนภูมิภาคมีช่องทางไหนบ้างคะ
ขอเรามี call center นะคะ1662ค่ะตลอด24ชั่วโมงค่ะ
นะคะก็สามารถที่จะติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็ดูแลคุณผู้ชมในทุกๆพื้นที่ทั่วประเทศด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าเป็นอย่างมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ฟังถึงนะคะ แนวนโยบายแล้วก็ทิศทางแล้วมั่นใจได้ว่าคนไทยนั้นจะมีน้ำใช้อย่างแน่นอน แต่ที่สำคัญต้องใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ